กอล์ฟ จากแร็ปเปอร์สู่พ่อค้าหมูปิ้งในวันที่ไม่มีงานทำเพราะโคvid-19 เรียกว่าเป็นแร็ปเปอร์ชื่อดังอีกคนที่หลายๆคนรู้จักกันดีสำหรับกอล์ฟ Fucking Hero ที่ได้ออกมาเผยภาพเป็นพ่อค้าหมูปิ้งในวันที่ไม่มีงาน เนื่องจากตอนนี้งดคอนเสิร์ตทุกที่ทั่วประเทศทำให้ไม่มีงานทั้งเดือน ว่างงานล่าสุดเจ้าตัวจึงลุกขึ้นมาจับอาชีพใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อน กับการเป็นพ่อค้าขายข้าวเหนียวหมูปิ้งที่หนุ่มกอล์ฟบอกว่าดีกว่านอนอยู่บ้านให้ภรรยาหาเลี้ยง โดยได้เล่าถึงเรื่องราวชีวิตที่พลิกผันของตัวเองในช่วงนี้ บอกว่าบันทึกไว้ว่าเดือนมีนาคม 2020 เป็นเดือนที่ชีวิตของผมมาถึงจุดพีคถึงขีดสุด อัลบั้ม Into the New Era ที่อุตสาหะบากบั่นทำมา 2-3 ปี ได้รับ 5 รางวัลจาก 2 สถาบันใหญ่ ภายในช่วง 10 วัน ใครจะรู้ว่าไม่กี่วันต่อมา สถานการณ์หวัดโควิดจะพลิกผันให้เดือนที่รุ่งโรจน์ที่สุดของผม กลับเป็นเดือนที่งานเงียบเชียบที่สุด เหมือนอย่างที่ดูจะแย่ลงเรื่อยๆมาสักพัก ผลกระทบมาจากสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง ส่งผลให้เราทุกคนตกอยู่ในสภาพที่ไม่รู้ว่าความหวังอยู่ที่ใด เพราะมันช่างดูสิ้นหวังเหลือเกิน ผมมีวันหยุดอยู่บ้านหลายวัน ถ้าจะนับข้อดีในเรื่องนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้อยู่กับครอบครัว เล่นกับลูก ต่อกันดั้ม อ่านหนังสือที่ดองไว้มานาน แต่ข้อเสียคือผมกลายเป็นคนว่างงาน ว่างแบบชนิดทุเรศตัวเอง ทุกวันนี้รายได้ของบ้านเราจะแบ่งเป็น2ก้อนหลัก คือรายได้จากงานเพลงของผม ตั้งแต่เพลงโฆษณาถึงงานจ้าง กับอีกทางคือจากทางบอบ้านชูใจ Production House เล็กๆ ที่รับทำคลิปโฆษณาต่างๆ อันเป็นงานหลักของเบลทำกับชูใจ ซึ่งตอนนี้มันจึงกลายเป็นรายได้ทางเดียวที่หล่อเลี้ยงบ้านเรา นั่นหมายถึงว่าทุกวันที่ผมนอนว่างงาน ผมกำลังกินข้าวที่ลูกเมียหามาให้ผมอยู่ หากจะมองเห็นข้อดีที่วิกฤตนี้ได้ให้บทเรียนกับผม ผมมองว่ามันสอนผมเรื่องความไม่ประมาทในชีวิต ได้อย่างดีมาก ท่ามกลางความสำเร็จที่โหมกระหน่ำเข้ามา อยู่ๆ พอมันจะหายไป มันหายไปง่ายกว่ามาก คนชนะพร้อมพ่ายแพ้หมดรูปในชั่วพริบตา ชื่อเสียงที่เป็นเหมือนเพชรก็เช่นกัน วิจิตรเพียงใด ในวันที่แสงไม่อยากฉายมาจับ เพชรมันก็เป็นเพียงแค่หิน ผมตัดสินใจบอกเบลว่า ผมขอออกไปขายหมูปิ้ง ช่วงเวลาว่างงานนี้ งานนี้ใช้เวลานอกบ้านเพียงแค่ช่วงเช้า ใช้เวลาฝึกไม่นาน แม้รายได้ไม่เยอะ แต่ก็คงพอค่ากับข้าวในแต่ละวัน ที่สำคัญ หมูปิ้งเป็นอาหารเช้าที่ชูใจโปรดปราน อย่างน้อยถ้าขายไม่ได้เลย ผมก็ยังมีข้าวเหนียวหมูปิ้ง กลับไปฝากลูกทุกเช้า เบลถามผมว่าไม่กลัวเสียภาพเหรอ อยู่เฉยๆก็ได้ ผมตอบเธอว่าในฐานะหัวหน้าครอบครัวที่มีมือเท้าอยู่ครบดี ผมอายมากกว่าถ้าต้องอยู่เฉยๆให้ลูกเมียหาเลี้ยง เช้านี้ผมจะเริ่มขายวันแรก โชคดีที่มีกัลยาณมิตรที่ดีอย่างจีและแนน ทั้งคู่อยู่ช่วยผมทุกอย่าง จนถึงให้ทำเลขายหน้าร้านหมาล่าซาโบไม ซอยรัชดา 32 ที่เดิมไว้ตั้งหน้าร้าน 2-3 วันที่ซ้อมปิ้งหมูมา กลับเป็นโมเมนต์ที่ผมรู้สึกสบายใจที่สุด ในขณะได้ลงมือทำ ผมไม่หวังอะไรไกลในความร่ำรวยภายหน้า ผมไม่เคยคิดเสียดายอะไรที่เคยมี และไม่มีอีกต่อไป เรียกว่าเป็นแร็ปเปอร์อีกคนที่เจอผลกระทบเรื่องนี้เป็นอย่างมาก